ป้า ป้า
จะเรียกอะไรกันนักกันหนาข้าได้ยินแล้ว ข้าบอกให้กลับ ก็กลับกันทั้งหมดนั่นแหละ
โธ่ป้า ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ข้าไม่ได้เป็นอะไร
ป้าครับ แต่ถ้าป้าไม่สบายจะพักกินยาก่อนก็ได้นะครับ
ไปสิพี่ เจ้านายเรากินยาอะไรเข้าไปหรือเปล่าวะพี่
ทำไมวะ
ก็ดูสิ ดูซึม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 ยังไงก็ไม่รู้
นายคงเดินทางมาเหนื่อยมั้งไอ้พัน
เฮ้ยเดี๋ยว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  เขาจะล่ำลาอะไรของเขานักหนาวะ
เฮ้ยเดินเร็วๆกันหน่อย ขืนชักช้ากันแบบเนี้ยเดี๋ยวก็มืดค่ำกันพอดี
รีบไปเถอะเดี๋ยวจะไม่ทันอย่างที่มันว่า ไป
ไปกันได้แล้ว ไอ้พวกมนุษย์หน้าโง่ วิญญาณของพวกมึงช่างถูกหลอกได้ง่ายซะเหลือเกิน
<laughs> จงเป็นสุขเป็นสุขนะ <laughs> เจ้าจะถูกกักขังวิญญาณของเจ้า ไม่ให้กลับเข้าสู่ร่าง ซึ่งเป็นรูปลักษณ์ของเจ้า จงอยู่เป็นทาสของข้า ตลอดไป เจ้าเลอศักดิ์
ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน ปล่อย ปล่อย ปล่อยฉันออกไปที่ จับฉันไว้ทำไม ปล่อยฉัน
ข้าจะกักขังเจ้าไว้
ปล่อยฉัน
หลังจากนี้พวกนายเดินกลับเองนะหวังว่าจะไปถูก
อ้าว ไหนเจ้านายพวกเองบอกให้ไปส่งที่ชายป่าแล้วจะมาทิ้งกันกลางทางแบบนี้ได้ไง
จะกลับถูกได้ไงวะ พานำทางก็ไม่มี
อย่าทำนิสัยไม่ดี เดี๋ยวฉันจะเป็นคนพากลับเอง ฉันจำทางได้ทั้งหมด
ป้า ป้าจำทางในป่าได้ยังไง
อย่าพูดมากนะ ตามฉันมา
ได้เลยละ เอ็งว่านายเลอศักดิ์ดูแปลกๆไหม ดูเสื่องๆชอบกล
นั่นสิ ไม่เห็นจะสมศักดิ์ศรีเจ้าพ่อดังในเมืองเลยวะ
หรือว่าจะโดนมนต์ดำของนายท่านย่านอ่องวะ
ให้มองชาย หุบปากเถอะนะเว้ย เรื่องบางเรื่องไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูดนะ
ครับป้าครับ ป้าจะไปไหนอะครับ ขึ้นบ้านทางนี้นะครับ แล้ว ป้าไม่เปิดดูไลน์หน่อยเหรอครับเนี่ยเสียงไลน์มันดังอะ
ไลน์อะไรอ่ะ
มันก็คือข้อความไงครับป้าป้าอยากรู้ป้าก็กดเข้าไปดูดิ
แกไปทำให้ฉันที
เอ้า แล้วทำไมป้าไม่อ่านเองล่ะครับ
แกทำให้ฉันทีเถอะนะ ฉันปวดหัว
ครับครับ อ๋อ คุณเตชินนะครับ เขาข้อความมาสั่งสินค้ามูลค่า สิบล้านบาทนะครับป้า
สินค้าอะไร แล้วสิบล้าน มันคือแค่ไหน
แกบอกว่า ฉันไม่ว่าง
แต่ป้าครับนี่ลูกค้ารายใหญ่เลยนะครับป้า
ก็ทำตามที่ข้าสั่ง
ป้าครับป้า ฆ่าเลยเหรอ พี่เลิศ
ครับ
ป้าฉันเป็นไรวะ
นั่นสิครับวันนี้ผมว่าท่านดูแปลกๆไปนะครับ
ใช่ แปลกมาก ปกติถ้ามีลูกค้ารายใหญ่ๆแบบนี้ เจ้านายไม่เคยปฏิเสธ
เท่าที่ดู คอแข็งตัวก็แข็งไม่ทราบเป็นไงครับ
ทำไมมันดูชอบกลอย่างนี้วะ
โอกาสที่ข้าจะได้เข้าใกล้ ได้สัมผัสขุมทองคำมหาศาล มันใกล้เข้ามาแล้วสินะ <laughs> ขอบใจทหาร ที่ดั้นด้น ลุยป่าหาที่ซ่อนทองคำมากมาย ให้กับข้า
มีอะไรครับคุณบอส
ป้าฉัน เหมือนคุยอยู่กับใครก็ไม่รู้
ตายไปใช่หมด พวกแกตายไปใช่หมด ทองคำพวกนั้นมันจะได้ตกมาเป็นของข้าคนเดียว มันจะได้เป็นของข้าคนเดียว พวกแกตายไปใช่หมด ตายไปใช่หมด <laughs>
ป้าครับป้าป้าครับเปิดประตูให้หน่อยครับ ป้า ป้า
ข้าสบายดี ไม่ต้องมายุ่งกับข้า
มันยังไงวะ
นั่นแหละสิ ปกตินายไม่เคยไล่พวกเราแบบนี้นี่หว่า
อืม
ไอ้ผู้คนป่านั่น มันต้องทำอะไรกับป้าฉันแน่ๆฉันต้องกลับไปถามพวกมันให้ได้
แต่มันอันตรายนะครับคุณบอส
ใช่ครับ แล้วอีกอย่าง มันไม่ใช่ถิ่นของพวกเรานะครับ
ไม่ใช่ถิ่นแล้วยังไง มันอันตรายแล้วยังไง พ่อใครใครก็รักหรือเปล่า พวกแกไม่ต้องพูดมาก